สบายดีพี่น้อง ยามเช้ายามสวย สู่คู่สู่คน สิเฮ็ดก้อยปลาเด้อ ก้อยปลานิลพี่น้อง ให้กะหน้าเพิ่นไปซื้อมา เพิ่นน่ะเป็นคนครัวให้ ซื้อเขาเจ้ากินหลายกะบ่ถืกปากปานใด เลยเฮ็ดแน่ เฮ็ดเองแหละเนาะพี่น้อง แซ่บแล้ว ลมแท้ เฮาก็ได้ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คั้นน้ำหมากนาว ใส่เกลือนำ เสียงงัว เสียงกะโหลงงัวฟังไปนำเด้อ คั้นเอาน้ำคาวออก น้ำมันเฮาก็เอาไปอันนั้น เอาไปลงหม้อต้ม ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น คั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาไว้ปรุงพี่น้อง น้ำคั้นออกมากะ ตอนนี้เฮาก็สิไปเทลงหม้อต้ม หม้อต้มเฮาก็พดสักพักแล้วล่ะพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่เกลือ โอ้ คาบอันนี้ขึ้นเต็มหม้อเลย ผักหอมพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิไปเตรียมปรุงก้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หมากแตงพี่น้องเอ้ย กินกับ
แซ่บบ่ติ เอามาจับกล้องให้แหน่
บาดนี้ก็ใส่พริกพี่น้องเอ้ย
นี่เอาเนาะ
ข้าวคั่ว แป้งนัว ตำปลาแดกขวดพี่น้อง ปลาแดกสำเร็จรูปเด้อ หอม น้ำปลาใส่เลยเฮ้ย
ใส่ปลาแดกก่อนย่านเค็ม
อ๋อ คนพี่น้องเอ้ย ส่วนเจ้าคั้นน้ำมะนาวเลยแม่นบ่
คั้นน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้ว
กะหน้าก็ยังวนล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย ส่วนก็ยัง หอมขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย
หอมแล้วบ่
หอมแล้ว หอมเตะดังเลยพี่น้อง มีมดแดงเนาะ คือสิคักเนาะ
คั้นมดแดงแทนมะนาวแซ่บอยู่
บ่ มดแดงมัน
สบายดีจ้าพี่น้อง
มา มากินข้าวพี่น้อง กินข้าว
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเช้า ก็สวยเลยล่ะ ข้าวเช้าเฮาก็ได้
9 โมงว่ะ ฮอดบ่ 9 โมง
มานั่งหน่อย นี่ เอาอีหล่าเออ มาหน่อยนะ บ่กินบ่ มาหน่อย
นั่งลง มาจกนั่นเลย
สบายดีพี่น้อง
จกโลดหน่อย เอาไป มีดมาปาดยังเฮ้ย
ปาดแตง
มีดก็มีดเขียวขี้เลื่อย มาเด้อจ้า เบิดสุขุทุกคน เพิ่งเติบเพื่อสิแล้วกะ แม่นอิ่มขนมปังนำกันกับน้องแล้วบ่นี่นะ พากันกินขนมปังก่อนละ อิ่มแล้ว
แล้วก็
มันก็โอ้ยเย็นเด้ มีแฮงเด้ อันแรกจังหวะนั่ง ก็ออกไปนี่เด้เนาะ กว้างๆเนาะ เตียงมาตั้งข้างๆเอาอะ
ออกไปเลย
ยามเช้า
ออกไปเลย
เออ นกมันมานอนในนี่ได้นะ เต็มเลย พี่นกเต็มเฮือนเลย ลูกเอ้ย ว่างๆ แม่บอกให้เจ้าเฮ็ดหยัง ลืมแล้วบ่ เมื่อคืนนี้ เบิ่งภาษาอังกฤษนั่น มื้อละคำค่ะลูก
บ่เข้าใจตัวอะไรมาถามพ่อลูก พอกับพ่อ
สุเล่นแนวอื่นหลายเด้อ
พอสปิกได้อยู่
มีดบาดเมื่อเช้านี้
พอสปิกได้อยู่พอเพิ่นว่า <laughs> แม่ละสปิกบ่ได้นะ ใช่บ่น้องน้อย ปากเป็นอะไรแน่อ่ะ หึ
มันก็ธรรมดานะ
ใครแน่เลยบ่ ทายาอยู่คู่มืออยู่บ่
คืนนี้ก็ทา
มันลืมซ้ำบ่
ช่วงไปอยู่สนามบินเนาะ เขาอยากเปลี่ยนเงิน เขาอยากเปลี่ยนเงินเป็นกีบเป็นดอลลาร์นะ ไอ้วอนคุณเซน กีบดอลลาร์เขา ไปแรกๆเนาะบ่เข้าใจทาง อะไรกับ don't know เด้อ <laughs> พูดเลยบ่เข้าใจ I don't know แต่ก็เฮียนมาอยู่พื้นฐานแต่เฮาเวลาไปใส่ตัวจริงเฮาอยาก บ่อยากกล้าแหละ ไปแรกๆนะ เป็นรปภเด้ แล้วก็ซิ่งเคยไปเคยไป
มีงานยังเนาะ
ก็พอได้อยู่
เย็นเด้ มันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายเขาถาม
สองเอื้อน้องทำความสะอาดเด้อพี่น้องมื้อเช้านี่
กำลังตัดต่อคลิปมา ถ่าย15 16 นาที ตัดออกจนเหลือฮอด8 นาที
ตัดยังออกกระโดดค่ะ
เฮ้ยไม่แมน <laughs> เฮาถ่ายออมไปออมมาออมไปออมมาผัดมันก็ไม่มีคนเลยเอ้ยออกเอาอันนั้นผัดน้องผัดยังออกไปนำพุ่น มีคนคอยก็ตัดออกตัดออก ตัดไปตัดมาผัดอ้าวเหลือ8 นาที หยุดตัด <laughs> ออกมากินข้าว
เพิ่นเอาน้องเพิ่นมานอนในอู่เนาะจึงเย็นเนาะ
อืมแม่นแหละ เอ้ยชวนไปกินแล้วมื้อเช้านี่กะ
เพิ่นนั่นน้องเพิ่นฮ้อนบ่
นั่งลง
บ่ลุง ตุ๊กตาเจ้านะ เอามาอยู่อู่เพิ่น
<laughs>
อยากออกเลย เข้าแล้วก็อยากออก ออกไปแล้วก็จะเข้ามาแล้วบัดนี้ บ่มีหม่องลอดเข้าเลยได้ ปิดฮูไว้เบิดเลย
เพิ่นไปย่างเขาอ่ะ
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็อยากไปพุ้น หิวแล้วก็จั่งมา พากันอ่านผู้ละคำผู้ละคำนะ กับนางน้อยเด้อ เอื้อยหั่นเบิ่งในโทรศัพท์หั่น ดีกว่าพากันเบิ่งแนวอื่น เฮียนไปนำกัน
เฮียน บางคนก็ได้สองสามภาษา สี่ภาษา ห้าภาษา
เขาได้เด้ เขาเฮียน ลางคนนะ เฮียนในโทรศัพท์
อังกฤษ ภาษาจีน
เด็กน้อยสิได้อยู่ดอก ใหญ่เฒ่าแล้วบ่ได้ดอก ลืม เว้าก็บ่เป็นดอก แข็งเบิดละ คือเด็กน้อย
จื่อไวเด็กน้อยอะ จื่อไวบางคนได้
บางคน แม่นอยู่
เรียนครับ
เห็นแล้วลืมเลยข้อย
ที่ของเจ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม ทุกคอมเมนต์ที่ติเตือนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ได้ครับ
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง